ฮัลโหลปกติเราก็มองไม่ตรงกล้องเหมือนกัน วันนี้เราจะมา <laughs> เนื่องจากว่าคุณเพื่อนอยากให้เราเป็นแม่บ้านแม่เรือน เราก็เลยได้มา <laughs> หมอแตงมาทำเค้ก
ไว้ หมอแตงจะเซ็กซี่อย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนด้วย
เราก็ไม่ได้เราก็มีหลายโหมดเนาะเพื่อนเนาะคือเราก็จะ มาน่ารักกันนะวันนี้นะ แบบ ซึ่งเราต้องหาแบบแล้วก็อยากทำแบบไหนก็ทำ ซึ่งตอนนี้ในหัวก็คือไม่คิดไม่ออกนะคะ ว่าจะทำแบบไหนเหมือนกัน นี่คือของเราที่เราจะทำนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเราเลือกอันที่ ค่อนข้างจะปลอดภัยว่าทำออกมามันก็ยังดูเป็นเค้กอยู่
อีก็คือหมดแล้ว
อะไรนะ
แต่งเสร็จปุ๊บแล้วฉันก็กินสองคำว่าหมดแล้ว
กิน ใช่จ้ะ <laughs> น่าจะประมาณนั้น
แต่ว่า
ทำยังไงบ้าง
เขารอน้องเขารอเธอก่อนค่ะ
อ๋อพร้อมแล้วค่ะ
น้องเมื่อไหร่จะ
อุปกรณ์นะคะปาดตัวนี้จะเป็นไม้พายยางค่ะ จะใช้สำหรับปาดบัตเตอร์ครีมแล้วก็ใส่ในถ้วยผสมสีอะค่ะ แล้วก็สามารถใช้ผสมสีได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียงไว้สำหรับเก็บรายละเอียดเล็กน้อยค่ะ แล้วก็สีตรงข้างหน้าจะมีหยดทีละ1-2หยดอะไรเงี้ยค่ะ ไล่ระดับความเข้มไปได้ค่ะ
หยดบนเค้กเลยใช่ไหมคะสีอันนี้
สีหยดใส่ในถ้วย
อ๋อ อ๋อหยดใส่ใน
แบ่งใส่ในถ้วยพลาสติกอะค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะแบ่ง
ไม่เป็นไร <laughs> ตามสไตล์ของเราเราก็จะต้องอยากได้สีชมพูอะแม่
คือมันควรต้องใช้
อันนี้เราใช้สีชมพู
เราผสมแล้วเรามาใช้ด้วยกันเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันนิดเดียวพอแล้วแต่มันเข้มมาก
หรอ
ไม่เคยทำแต่ว่าอัปเกรดตัวเองมา
เราเอาผสมผสมใช้อะไรผสมกัน
เอาไม้พายเธออยากเธอต้องเปลี่ยนไม้พาย
แค่นี้
ใช่ใช่ก็ควร
อ่า มันได้สีนี้เหรอ ได้สีชมพูแล้วและไอ้ part นี้เราไว้ใส่ทำอะไรวะ ก็คือป้ายเหรอ
เอ้ย เออดีกำลังดีเลย
ไป
เอาพื้นเป็นชมพูอ่ะงั้นแตงต้องใส่เพิ่ม
ใช่ ตื่นเต้นนะ จริงๆอันนี้มันอยู่ในลีโดเนาะร้านนี้ชื่อ PP baking studio เชฟพลอย
พลอยเขา
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับเชฟพลอยอ่ะแล้วก็ อ๋อปาดแนวนี้อ๋อปาดผิด
อ้าวฉันก็ไม่ได้มองแล้วแกทำอะไรอยู่
เอาเข้าใจละเข้าใจแล้วค่ะโอเคใช้อุปกรณ์ผิดด้าน แต่ว่าทำประมาณนี้ถูกใช่ไหมคะ ไปละ
อ๋อคือตั้งใจให้เป็นชมพูทั่วๆหรือว่า abstract abstract ก็สวยดีนะ
ตั้งใจเป็นชมพูทั่วๆแต่มันออกมาเป็น abstract เราก็ abstract ก็ได้
ก็สวย
เกลียดเกลียดความ abstract สีที่ไม่ใช่น้ำตาลที่อยากได้
อยากได้สีน้ำตาลอะไรน้ำตาลหมีเหรอ
น้ำตาลน้องหมีเมื่อกี้
นี่มันออกแนวแบบมันยังไม่อ่ะมันเหมือนสีผ้ากันเปื้อนกันเลยอ่ะ
ใช่
ตอนนี้
แกเคยทำอะไรทำคล้ายๆอะไรแบบนี้ไหม
เคย แต่นานมากๆแล้วตั้งแต่สมัยที่แม่เรียนเบเกอรี่อ่ะแล้วแม่ก็จะแบบมาให้ลูกทำ
อ๋อ แม่มาสอน เนาะจริงๆมันก็น่าจะคล้ายๆกับเรากำลัง ปาดฟิลเลอร์ <laughs> เราเล่นเราเล่นเขาฟิลเลอร์ถ้าปาดแบบนี้คือพัง
ใจ
แถมน้ำให้เราด้วยนะคะ
ของเราเป็นลิ้นฉี่
ลิ้นจี่เออน่ารักดี
ทำตั้งนานได้แค่นี้
จริง
ของเพื่อนเป็นหมีแหละ
เราจะเสร็จไหม
ไม่น่าโอ้ยพอมันไปหมดแล้วอะ
ถึงบอกไงว่าต้องค่อยๆ
ไปตามถุงอะ
ยังไงก็ไม่เป็นไรก็ค่อยบีบ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย
นั่นสิชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะเลยถ้าเขาทำสำเร็จรูปมาให้แล้วแต่ว่าเขาไม่บอกเรากำลังทำขี้ดินอะไรอยู่กับหมอแตงนะตอนนี้ เหนื่อยอะ
ขำ
ใส่
ช่วยให้เออมันจะได้ไม่เลอะระหว่างทาง
สุด
เราเขาผสมชมพูไว้ให้ด้วย
โอ้ยมันก็มีอยู่แล้วอะชูเขาผสมมาให้แล้วอะแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเราเมื่อกี้อะค่ะครั้งแรกในชีวิต
And I see you, the way I breathe you in. It's the texture of your skin.
I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go.
And I say, oh, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up. Yeah, and I'll be right here with you till the end of time.
นี่ไงจริงๆมันมีผสมมาให้เราเรามองไม่เห็น คือมันง่ายมากไม่แล้วเราต้องใส่หัวเหล็กเข้าไปในนี้ไหม
ใส่ได้
แล้วบีบไปเลย
ใช่ ก็ทดลองก่อนบีบในจานก่อน
But I'm for ya. All I could want, all I can wish for. Nights alone.
อุ้ยของเธอน่ารักจังเลยอ่ะ ของเธอมันจะเป็นแบลแบลอ่ะ แต่ของฉันมันอาจจะออกเป็น <laughs> ของเราจะเป็น abstract แล้วกัน <laughs> เธอของเธอสวยกว่าเยอะเลย ดูของเพื่อนมันทำละเอียดยิบเลย อันนี้ค่ะอะไร ป่าดงพงไพรอะไรสักอย่างหนึ่งพยายาม อยากจะทำแวนโกะด้วย
เธอมันไปชั่วโมงหนึ่งแล้วอะฉันได้แค่นี้
แต่ว่าอยากได้อีกสี ได้สีแดงดอกไม้สีแดง
ผึ้ง สีแดง ลูกชอบไหม ชอบ
มีขาไหมเธอว่า
You ain't sure yet, but I'm for ya. All I could want, all I can wish for. Nights alone that we miss more. Days we save as souvenirs. There's no time, I wanna make more time.
อันนี้เป็นงาน abstract นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ใช้ใจดู
ฉันก็จะหนีเค้กเพื่อนกูก็ทำกูขำอยู่นั่นน่ะ นี่ก็ต้องกั้นข
ไม่เพราะว่าตอนเนี้ยอีสีแดงฉันอะ มันเหมือนสลัดผักแล้วอะคือตอนแรกจะทำเป็นดอกไม้เว้ย
ำอ๋อ
นี่เหมือนสลัดล่ะ
โอเค คิดซะว่ากินสลัดผัก
เหมือนสลัดผักไปแล้วอะขนม
ได้ คิดซะว่าเรากำลังกินสลัดผัก
สวนดอกกุหลาบเงี้ย
มีกุหลาบด้วย
สไตล์แวนโกะนะคะ ไม่กอดไม่รอด
ทำเองค่ะ
คือ
งานของตัวเองทำเองค่ะ
เรื่องงานเรื่องขนมเนี่ยไม่เคยทำเลย ทำอาหารก็พอได้ตอนสมัยอยู่เมืองนอก แต่ขนมนี่มัน advance เกินไปละ โอ้คิดอะไรไม่ออกแล้วต้องใส่ sprinkle
อืม
อันนี้คือของเพื่อน
อืม
ละเอียดยิบเลย
งานละเอียดค่ะ
ใส่หมวกด้วยว่ะ เพื่อนคือสุดแต่เพื่อนคือมีพื้นฐาน ทางด้าน แล้วดูของเรา คือไอ้กองหยุมๆตรงเนี้ย ตั้งใจจะทำเป็นพงดอกกุหลาบ แต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็น สลัดผักที่เป็นมะเขือเทศ ไม่รู้อ่ะ มันดูแบบ มันก็ การทำเค้กครั้งแรกของเรา สงสารเค้กเรา ไม่เป็นไร เค้กมันก็กินได้หมดใช่ไหม คิดไม่ออก อยู่ดีก็มีคำว่า Dior ขึ้นมาในหัว ก็เลยเขียนไปเลย ให้คะแนนเค้กของ หมอแตง กับเค้กของหมอเอหน่อยนะคะ อ่ะ กานีด้วยนะคะ เม้นลงมาด้านล่าง เดี๋ยวก่อน ทำตั้งนานโทรศัพท์หล่นใส่เค้ก Oh my god แม่ โทรศัพท์หล่นใส่เค้กพอบอกเสร็จปุ๊บลุกลงมา ก็ยังน่ารักอยู่นะ
มันไม่แย่แต่ว่ามันเรียบร้อย
ก็ยังน่ารักอยู่นะ
อะไรเลย
อ่ะเอาแค่เอาแบบปาดเอตัวครีมขึ้นมาก็พอละ เอาพระอาทิตย์ออก โอเค ก็ทำเค้กเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้ใส่เข้าไปในกล่องนี้เรียบร้อยนะคะ ประสบการณ์การทำเค้ก
จะดีมากถ้าไม่ทำโทรศัพท์หล่นใส่เค้กตัวเองตอนจบ
ใช่ของเออ่ะ เกือบดีแล้วอ่ะ เกือบดีแล้วอ่ะจริงๆ เออ พัง ปักเลยอ่ะ แต่ว่าของเราก็อย่างนั้นแหละ ตามที่เห็น ตอนนี้หมอแตงก็ยังไม่ได้ออกจากสยาม เพราะว่ามา Gentlewoman แล้วก็คือว่า ในถุงเนี่ย ประมาณ 8 ล้านชุดก็คือ หยิบชุดไหนก็คือจะเอาไปหมดเลยอ่ะ เพื่อนหลอกเข้ามางงมาก
ซื้อเลยค่ะเพื่อนเรียน
แล้วมัน คืออยากได้ไปหมดเลยอ่ะ แต่คนพามาได้ยังคะ
ไม่
<laughs> ง่วงแต่ดูใหญ่เลยนะ
มองไปหมดแล้ว
ก็คือน่ารักเลยมาก คือควรจะมีติดตัวไว้ไปงาน อันเนี้ยก็สวย เอา2อันเลย
But you keep me so tight, so tight.